นี้เขาอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับคชา
สวัสดีครับพี่ปอน
เย่เย่เย่เจอกันอีกแล้วไม่รู้จำได้หรือเปล่า
ได้จำได้สิเราเจอกันทุกๆซิงเกิลเลยเวลามีออกมานะฮะ
อ๋อเราเจอกันทุกๆซิงเกิลก็ขอให้มีซิงเกิลเยอะๆเพราะว่าเราจะได้เจอกันบ่อยๆ
สาธุครับ
<laughs> วันนี้คชาต้องบอกว่าคชาโทรมาเนี่ยที่หาดใหญ่ฝนตกเลย
ครับ โอ้
<laughs> เป็นการเขาเรียกว่าฝนดีๆเพราะว่าที่นี่ร้อนมาหลายวันและหลายๆคนอยากให้ฝนตก
กรุงเทพก็ร้อนมาหลายวันแล้วเหมือนกันครับ
อืมที่ร้อนเนี่ยเพราะว่าซิงเกิลใหม่ของคชาหรือเปล่า
เออไม่แน่นะ
<laughs> เอาละครับคชาพูดถึงซิงเกิลใหม่กันก่อน
ได้ครับ
ซิงเกิลใหม่ตอนนี้ออกมาล่าสุดและชื่อซิงเกิลว่า
แล้วแต่จะคิดครับ
แล้วแต่จะคิด
จะคิดครับ
ตอนนี้ได้ข่าวว่า MV แล้วก็เพลงเนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ MV กับเพลงปล่อยมาพร้อมกันเมื่อวันที่
อืม
26 มีนาที่ผ่านมาครับ
อืมเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับคชาหลังจากที่ปล่อยเพลงมาแล้ว
ครับ กระแสตอบรับดีครับเพราะว่ามีแฟนๆหลายๆคนเนี่ยรอตั้งแต่แบบยังไม่26รอเอ้ยนับวันถอยหลังรอนับถอยหลังรอว่าเมื่อไหร่จะถึงวันนี้เพราะอยากฟังเพลงอยากชม
อืม อืม
MV กันเต็มที่ฮะ
อื มแล้วก็ MV ก็ไม่เป็นที่ผิดหวังด้วยเพราะว่าหลายๆคนก็อยากเห็นหน้าคชาก็ยังได้เห็นหน้าคชาอยู่เหมือนเดิม
ครับผม
อืม
ยังเล่นเองอยู่นะฮะ MV ตัวนี้
ยัง ยังเล่นเองอยู่ <laughs> หลายๆคนถามว่า เพลงนี้เนี่ยคชามีส่วนร่วมอะไรบ้างในการทำเพลงครั้งนี้ครับ
ก็สำหรับเพลงนี้นะฮะคอนเซปต์เพลงครับผมมีส่วนร่วมในการช่วยคิดคอนเซปต์เพลง
อืม
คือทางทีมงานนะฮะแล้วก็พี่แม็กซ์สรันนะฮะที่เป็นโปรดิวเซอร์เปิดโอกาสให้ลองคชาลองคิดคอนเซปต์เพลงสิ
ครับ
ผมก็เลยมานั่งคิดแล้วก็ได้คอนเซปต์เกี่ยวกับเรื่องการจามขึ้นมา
อืมจามเกี่ยวอะไรกับจามฮะ
เพราะว่า มีคนโบราณนะฮะ
อืม
ไม่คนโบราณที่ไหนใกล้ๆตัวก็แม่ผมนี่แหละเคยบอกว่า
อ่ะ <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
เวลาเราจามบ่อยๆเนี่ยจามสักสองทีแบบฮัดเชยฮัดเชยอะไรอย่างเงี้ยฮะแสดงว่า
ครับ อืม
มีคนแบบกำลังพูดถึงเราหรือบ่นถึงเราอยู่
อื
ผมก็หยิบไอ้ตรงเนี้ยนะฮะมาใส่ความเพ้อเจ้อส่วนตัวของผมโดยการคิดซะว่า
ม ครับ
คนที่พูดถึงเราอ่ะน่าจะเป็นคนที่เราแอบชอบอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อ๋อของคชาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แอบชอบแต่ถ้าของปอเนี่ยคงจะเป็นคนที่รังเกียจ
ไม่
<laughs> พูด
ไม่ขนาดนั้น
พูดถึง
แล้วก็เอาไอเดียเนี้ยฮะไปเสนอให้พี่แม็ก
อ่ะ อ่าฮะ ครับผมก็เลย
ก็
อือฮึ
จัดการเนรมิตจนเป็นเพลงแล้วแต่จะคิดครับ
อืมหลังจากที่ได้ฟังเพลงนี้เนี่ยก่อนที่จะคุยกับคชาเนี่ยมีการฟังมาแล้วก็คือเพลงนี้เนี่ย เขาเรียกว่าดนตรีมันจะแปลกไปจากเพลงก่อนๆอืม
ใช่ดนตรีจะแปลกไปจาก3เพลงก่อนหน้านั้นของคชาหมดเลย่ฮะเพราะว่าเพลงนี้เราจะขยับจังหวะมาเป็นจังหวะมีเดียมแล้วก็
ใช อืม
ใช้ดนตรีแนว R&B ฮะรวมไปถึงตัวกีตาร์ที่เป็นฟังก์รวมไปถึงเปียโนตอนทั้งเปิดหัวเปิดท้ายหรือระหว่างกลางเพลงที่เป็นเปียโนแจ๊สจับคอยสอดเข้ามาเรื่อยๆ
อืม อืม ใช่ก็เลยรู้ว่าคชาเนี่ยไม่ได้มีแต่เพลงเศร้าอย่างเดียวนะ
ครับอยากให้เห็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกันฮะ
อืม อืมก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่หลายคนบอกว่าโอ้ฟังแล้วก็มีความสุขดี
ผม
ถ้าได้คชามานั่งร้องเพลงให้ฟังก็คงจะดี
ไง
<laughs> เออแล้วไม่ทราบว่าเพลงนี้เนี่ยนะฮะก็คือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงแหละที่คชาภูมิใจนำเสนอมาก
ใช่ครับ
อัลบั้มเต็มๆจะได้เจอกันเมื่อไหร่ครับคชา
ถ้าผมก็หวังว่าอัลบั้มเต็มๆนะเราน่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะขออุบไว้ก่อนได้ไหม
ขออุบไว้ก่อนขออุบไว้ก่อน
พูดไปเดี๋ยวถ้าพูดไปปั๊บแล้วออกมาไม่ตรงเดี๋ยวจะอ้าวคชายังไงนี่
<laughs> สำหรับเพลงนี้ยังไม่จบกับเพลงนี้ก็คือว่าเพลงนี้เมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วก็คือว่ามีความแตกต่างมากเลยจากเพลงก่อนๆที่ผ่านมาแล้วก็มีการผสมผสานนู่นนี่นั่นนู่นมาคำถามที่อยากจะถามก็คือว่าตอนที่ไปลงเสียงอะครับพอได้ยินดนตรีแล้วชอบหรือเปล่าคชา
ครับ ตอนไปลงเสียงใช่ไหมฮะ
ใช่
พอผมได้ฟังแล้วแบบผมรู้สึกว่ามันต้องสนุกเพลงเนี้ย
อืม
ฟังแล้วแบบเราก็เห็นภาพในจินตนาการของเรา
อือฮึ
ต่างๆนานาซึ่งผมก็อธิบายออกมาไม่ถูกเหมือนกันว่าผมเห็นภาพอะไรบ้างแต่ผมรู้สึกได้ว่ามันต้องสนุก
อืม ครับผมจากการจามนิดเดียวทำออกมาเป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่แล้วก็แฟนคลับก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี
ครับ
ถือว่าไอเดียนี้เจ๋งมาก
ครับ
อืมตบมือให้
สาธุ
<laughs> ต้องบอกเลยว่าอ่ะใครที่ชื่นชอบเพลงนี้จะดาวน์โหลดยังไงดีครับคชา
ง่ายๆฮะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.truemusic.com ครับผมแล้วก็ใครที่ใช้
ครับ
TrueMove H ฮะกด 2 4 ตัวโทรออกครับแล้วก็
อือฮึ อืม
บอกชื่อเพลงครับแล้วก็เร็วๆนี้น่าจะมีทาง
ครับ
iTunes ฮะ
อืมกับชื่อเพลงที่ชื่อว่าแล้วแต่จะคิด
แล้วแต่จะคิดนะฮะ
MV ตอนนี้ก็ดูกันได้เรียบร้อยแล้วด้วย
เรียบร้อยครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
YouTube หรือว่า True Music ดูได้ทั้งสองที่เลยฮะ
อืม รับรองว่าจะได้เห็นหน้าฟินๆของคชา
<laughs>
<laughs> สำหรับใครที่อยากจะติดตามคชาตอนนี้หลายๆคนที่หาดใหญ่เนี่ยก็รู้แล้วแหละว่าติดตามทางไหนอะแต่บอกสำหรับแฟนคลับ
ครับ
ที่เพิ่งสมัครใหม่นิดนึงครับ
ถ้า รู้แล้วนะผมอยากจะฝากแฟนๆที่หาดใหญ่นะฮะ
ครับ
follow Instagram ของ True Fantasia ด้วยนะฮะเพราะในนั้นจะมีกิจกรรมดีๆตลอดแน่นอนครับผมก็
อืม ครับ
follow กันมาได้ที่ true_fantasia นะครับสำหรับ Instagram แล้วก็
อือฮึ
Instagram ส่วนตัวของผมก็จะเป็นคชา _robat นะฮะย้ำกันอีกทีเผื่อบางคนยังไม่ได้ follow กันแล้วก็ทาง Twitter ก็จะเป็นคชา
อืม
_f8 ครับผม
ครับผมอันนี้ก็คือช่องทางดีๆที่จะติดต่อคชาได้
ได้ฮะ
สำหรับเพลงแล้วแต่จะคิดเนี่ยรับรองว่าเดี๋ยวทางดีเจที่หาดใหญ่จะเปิดให้ทุกชั่วโมงเลยจริงๆ
ขอบคุณมากๆครับผมอยากได้ยินคำนี้มานานแล้ว
<laughs> โอ โอเค <laughs> โอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคชามากๆเลย
ครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่หาดใหญ่ครับที่สนับสนุนทุกๆผลงานของผมมาโดยตลอดครับ
ครับ โอเครับรองว่าที่นี่รักรักคชาเหมือนเดิม
ขอบคุณมากครับ
โอเคโอเคขอบคุณคชามากนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับนั่นก็คือคชานั่นเองนะครับหนึ่งในศิลปินที่เคยมาโฟน เขาเรียกว่ามาสัมภาษณ์สดกับเราแล้วก็โฟนอินกับเราอยู่ตลอดตลอดเลยทีเดียวนั่นเองนะครับและก็นี่คือหนึ่งเพลงเพราะที่ออกมาใหม่ล่าสุดยังไงก็เป็นกำลังใจให้หนุ่มคนนี้ด้วยกับแล้วแต่จะคิดจากคชานนทนันท์